รู้บทแรกเขาถึง
โอเคเอ้ยรู้รู้รู้
เดี๋ยวกู spoil บทแรกให้ฟัง วิน spoil บทแรกให้ออกฟังซิเจออะไรบ้าง
เจอผี
ใช่เจอผีแล้วก็แล้วก็ผี
เออ
ใช่แล้วก็ผี
ไม่
ขอบใจ
บทแรกอะเราเจอเหมือนผีเกอิชาเว้ยเราไปเราเราต้องหาหนูให้มันกินเอาหนู
อ๋อมามาเคาะมาเคาะระฆังใช่ไหมเรียกมากินข้าว
ให้มันกิน เออ แล้วมันก็คลั่งพอคลั่งเสร็จเราผ่านปุ๊บเราก็ไปเจออีหัวที่มันเหมือนงูเลื้อยที่ว่าจับเราเป็นหิน
อ๋อเมื่อกี้กูเผลอปิดเสียงเกมไว้ไอ้เฮียกูว่าถึงเสียงไม่มี
เออตอนตอน โอ้ยมึงน่ากลัว
แล้วจึงจะพากูเล่นทำไมรู้น่ากลัว
วิน
ข้ามเลยกูข้ามเลย
โอ้ยคุณพูด
เดี๋ยวนี้กูไม่ได้กดข้ามนะกูยังเห็น
เออมันวินมึงห้ามกดข้ามเพราะว่ามึงทำคลิปมึงไอ้นี่คลิปอยู่
ก็คือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่กูว่าไง
ว้าวกูตื่นแล้ว
อ่าฮะมันเป็นฉากคาซีนอะ
แล้วทำไมกูต้องวิ่งไปหามึงด้วย
บีมลดบีมลดเสียงการฝึกทหารหน่อยบีม
วินเราอยู่ ไม่เราไม่ดูแล้ว
เหรอ
F ตัวไหนอ่ะตัวนี้ไม่ค่อยจะเล่นคอมกันนี้แหละ
โอ้เพื่อนกูเล่นคอมกูเล่นในโทรศัพท์
โอ้ยที่เรา ไม่เล่นในคอม
อ้าว ทำไมทำไมวิ่งไปหามันนะ
ไม่ต้องกลัวเพื่อนกูก็ได้ในโทรศัพท์เหมือนกัน
เอาแล้วกูก็วาร์ป
วินมึงควักเทียนออกมาจากเป้าอ่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
เออกูดูอยู่มึงควักเทียนมาจากเป้าอ่ะ
ใช่เหรอ
มึงเกมนี้ฟิสิกส์แบบขั้นสูงสุดเว้ยเราอยู่ในน้ำแต่
นี่ ดูดิ อันนี้คือท่าอะไรอ่ะเนี่ยท่าอะไรเนี่ย
ถ้านั่ง เนี่ยมึงเห็นกูนั่งป่ะแต่
กด
อ๋อ
ภาพเนี้ย
ตัวไหน
มันต้องนั่งด้วยเหรอ
กดตัวไหนวะมึง
ฮะฮะ
เฮ้ยเป็นไรวะไม่กูกูสั่นนะ
ทำไมมันสั่นนะ
เออเฮ้ยไม่กูสั่นนะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โอ้กูเห็นไฟอยู่ข้างหน้า
ป้าเราเดินตามไฟไปเราอาจจะเจออะไรก็ได้
<laughs> เจอของดีไง
มึงกดย่อตัวไหนใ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 นคอมมันกดย่อตัวมัน
แผ่นดินไหวไม่ต้องกลัว
ฮะฮะฮะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเฮ้ยเดินตามไปเดินตามไปมันอาจจะพา
อ๋อยังไงไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหเหี้ยมึงเห็นอะไรไหมมึงเห็น
ให้ตาสีฟ้า
เห็น
โอ้ยมึงเราต้องแอบตามตามหินแน่เลย
เออคิดอยู่เนี่ยอยากให้ไฟมันมองบีมบีมบีมกูยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรมันเปิดไว้กูเจอผีแล้วเนี่ย
กดย่อ
อะ
มึงกดย่อตัวไหนในคอมอ่ะ
กู กูไม่รู้กูเล่นในมือถือ
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อก่อนมึงกดย่อตัวไหนในคอมอ่ะ
ชิปนั้น
เลือดเลือดกูไหลครึ่งหลอดแล้ว
วิน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้
โอ้อีเป็ดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเลือดกูไม่ไหวแล้วมึงเหี้ยอะไรวะ
เป็ดวัดสุทัศน์
มึงกูจะตาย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 
เอ้ามันเลื่อนรถเลื่อนเองเลยเหรอ
ใช่เลือดลดเรื่อยๆที่โดนแสง
เออเลือด
กลายเป็นหินหรือเปล่า
มึงทำไงดีเลือดเลือดกูไม่เพิ่มอ่ะ
ไปบีม
เดี๋ยวกูไปเอาให้ตายดีกว่าอ๋อมถ้าตายเกิดใหม่ปะ
เป็ดวัดสุทัศน์ ยังยังไม่ตาย
เกิด เออนั่นสิตายเกิดใหม่ไหม
เดี๋ยวกูลองตายก่อนแล้วกัน เออเออ <laughs> ตัวกูมึง
เอ๊ะ
เดี๋ยวเอ้ยรอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วย
เตือนใหม่อ่ะ
เกิดใหม่เกิดใหม่เดี๋ยวมาเกิดตรงจุดนั้นเลยมึงมึงรอกูด้วยรอกูด้วย
โอ้ย ทำทำไมแสงมาชี้กูค้างอ่ะ
เอ้า
เอาแล้วกูก็ตาย
มันมาสองมันมีสองตัวเหรอ
ใช่ใช่มีสองตัวแล้วกูก็ตายแล้ว
เออนั่นดิ
เออ แล้วต้องหลบยังไงอ่ะมันมีสองตัวไง
เปิด
กูไม่รู้ว่ากูมาอีกหินนึงอ่ะกูมาอีกฝั่งนึง
ใช้สเต็ปทั้งหมดที่กูร่ำเรียนมาฟ้าบฟ้าบฟ้าบ ปึ๊บผ่านคนนึงก็จะผ่านหมดป่ะ ปึ๊บ
ไม่รู้ผ่านหมดผ่านหมดไหม
ปึ๊บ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 กูวิ่งมาแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วปล่อยกูอย่าอย่าปล่อยกู อือ
ผ่านหมด
เฮ้ยกูผ่าน
กูก็ผ่านกูวิ่งกูวิ่งมาสุดทางเลย
ไปยังไม่ถึงไหนเลย
กูวิ่งมาสุดทางเลย
ใช่กูกู กูวิ่งมาตรงประตูอ่ะ
อ๋อมึงผ่านเหรอเฮ้ยดีดีดี
เออกูเข้าไปประตู
กูกูพูดที่ยังไม่ถึงไหนเลย
แสดงว่าจะวิ่งไปครึ่งทางกับเมื่อกี้แล้วนี่มาเจอผีอะไรกันวะเนี่ย
ไม่รู้ดิว้าวมึงดูกิ่งไม้ดิเฮ้ยมึงดูประตูดิมีตาด้วย ประตูมีตา
มึงเข้ามาประตูนี้เหรอ
กำแพงมีหูประตูมีตา
ถึงกูจะเป็น
อ๋อไม่ไหน
เออ
มึงว่ากูไม่น่าเข้านะฮะ
เนี่ยประตูมันเขียนภาษาปากีสมาเนี่ยมันไม่แปลไทยให้
ฮะไหนอะมันไม่เห็น
นั่นดิ มันบอกว่าฉันไม่เข้าใจเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรต่อ
ใครใครแปลออกอะ
กูแปลไม่ออก
เอา
กูแปลได้แค่คำว่า
เล่นเกมผีไม่พอ
หนึ่ง
I don't understand แค่นั้นเลย
เล่นเกมผีไม่งอไม่พอเฮียกูโง่อังกฤษอีก
<laughs> เดี๋ยวงงว่าเขียนมันตูมี
กลัวผีก็กลัวเฮีย
ดีจริงๆไม่
อังกฤษก็อ่านไม่ออก
ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเนื้อเรื่องเราไม่เสพเนื้อเรื่องเราเสพภาพ
เออ เรื่องเออเราเราเสพเนื้อเรื่องหรือเปล่า
เรามาเตะผีอะ
เราไม่เสพเนื้อเรื่อง เราเสพผีกับภาพก็พอ
<laughs>
เนื้อเรื่องเราไม่สนใจหรอกตัวละครเราจะมาจากไหน อืม <coughs> อ๋อมเดินนำหน้าเลยเป็นผู้ชาย
แม่กูเป็นตุ๊ด
ไปวินเดิน
เฮ้ยเขาเปิดประตู
มึงต้องเดินตามหลังอยู่แล้วมึงเป็นตากล้อง ถ่ายกูดีๆนะ
นี่คือกูถ่ายเดี๋ยวกูถ่ายแผ่นหลังของเพื่อนเอง
หน้ากูสวยไหม ถ่ายมึงถ่ายหน้ากูไว้หน้ากูดูดีไหมถ่ายหน้า
แม่
เรามันมนุษย์
หน้าอย่างส้นตีนกูเลย
เราเป็น เราเป็นคนแคะเหรอทำไมตัวเล็กจัง
เออนั่นดิ เออใช่ไหม มาม่ากูอือหมดแล้วแม่กูบอก
เสียง เสียงอะไรอะยัวเยียยัวเยีย
อะ
เสียงหนูหรือเปล่า
ภาพวาดมันดูน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
ไหนภาพวาดไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่ไง
เราต้องหาอะไรไว้เนี่ยจะออกไปทางไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะอะ
ไม่รู้ดิ
ไม่เป็นไรช่วงไหนมันใช้เวลาที่เดี๋ยวกูตัดคลิปเอง
มึงมึงเข้ามาเฮ้ยเฮ้ย มึงเข้ามาดิ
อะไร อะไร
อะไร
อะไร
ขึ้นไปดู
อะไร
มึงขึ้นไปดู
อะไร
มึงขึ้นเนี่ยมึงเนี่ยมันไม่ปีนเนี่ยมึงขึ้นไปดู
กูจะขึ้นไปทำไม
เร็วออกมึงขึ้นไปกูกลัว เฮ้ย
โอ้โ
ไหน
มันมันอะไร
ห
อ๋อ
เลยอยู่
ต้องหนีอ้วนนี่ได้เลยเนี่ย
เออมึงกูกลัวกูไม่ชอบอ่ะออกไปก่อนเลย
ประประเด็นคือไอตัวอยากเล่นแมปอะเสือกกลัวไงแล้วมันก็เสือกพากูมากลัวด้วย
โย โย
มึงเอา
โย
เนี่ยมันเขียนอะไรอะ C R อะไรเนี่ย
เอ้ยเก็บไฟก่อนเลย
C R O อะไรเนี่ยไออ่านออกไหม
C R O Crow
น่าจะเป็นรหัสรหัสหนึ่งอ่ะ C R O U C H
แต่ตอนเนี้ยก่อนที่จะเจอรหัสจะโดนแดกก่อนเปล่ามันกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยอยู่
กูว่า
เดี๋ยวมันมีประตูสองฝั่งอ่ะลองเปิดดู
มันเปิดไม่ได้
เปิดได้ไหม
เราต้องใช้
C R O
เป็นยูกูกำลังแปลอยู่ C R O อะไรนะ U C H ป่ะ
U C H ถูกต้อง
หมอบ มึงกูกดหมอบไม่ได้
<laughs> เฮีย
วิ่งอย่าเพิ่งกูกดหมอบไม่ได้มึง
<laughs> กูไปแล้วกูไปแล้ว
เอ้ยกดหมอบอะไรอ่ะ
ฮะ
กูตาย
อ๋อม ทำไมตายอ่ะ
โดนกิน
มึงบอกก็ยืนเหรอ
เออเมื่อกี้มัน มันเห็นเปล่า
มึงกดหมอบกดหมอบยังไง
กดนั่งกดอะไรวะ
แล้วมึงจะปล่อยให้มันแดกอยู่บนหัวกูเนี่ยแล้วมา
มึงกดหมอบยังไงกูกดหมอบไม่ได้
กด C เปล่าลองกดสักปุ่มดูอะ
เออ
C Y
เนี่ยกูกด
ชิป
กูกดอยู่เนี่ย
ชิป R เปล่า
ชิปวิ่ง ฮะ
ชิป Y ชิป R ชิปอะไรสักอย่างอะ
ไอ้เหี้ยมึงมากันเร็วๆนี่กูฟังเสียงแม่ง บนหัวกู
กูกดหมอบไม่ได้เนี่ย มึงกูกดหมอบไม่ได้จริงๆ
อ่า
โอ้โหเฮียท่ากินน่ากลัวชิบหาย
อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
มึงวันนึงเดี๋ยวกูพิมพ์ก่อนกดหมอบ MIMIC ตัวไหน
<laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวพวกกูไปทดสอบอ๋อ ต้องนั่งเว้ยยืนไปไม่ได้เลยเมื่อกี้กูกูลองยืนแล้ว
กูไม่ได้ยิน
มึงรอกูก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปอย่าอย่าพึ่งไปเพื่อกันดิ
อ๋อม
มึงมันไม่มีอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีหลายตัว
ไอ้เหี้ยอ๋อม
มีหลายตัวเดี๋ยวรอบีมก่อน
มึงมันไม่มีกฎหมอบของกูอ่ะ
เราสองคนต้องผ่านมาใช่ไหม
ต้องผ่านช่วยบีมแล้วล่ะอย่างงี้
<laughs> กูอยากเป็นบ้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้อ๋อมกูติด
โอ้โหหลายตัว
อ๋อถ้าเกิดมึงตายจะเหลือกูคนเดียวนะ จำไว้
<laughs> ไม่ต้องกลัวเพื่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงตายวะ
ไม่ต้องกลัวจะตายแล้ว
อ๋อกูรู้แล้วจะหมดตัวไหนแคปล็อกแคปตัวแคป มากูมาแล้วกูพร้อมแล้ว
ได้ไหม
เอ้ยแล้วมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่หลังมึงเนี่ย บีม
เฮ้ย
เฮ้ยผีผีทีโพสดิ
ทีโพสผีทีโพสอยู่
ไอ้เหี้ยผีมันทีโพสกูทำไงอะ
มันบั๊กมันบั๊กไปได้ไปได้มันบั๊ก
มึงแน่ใจนะ
เออกูมาแล้วยังไม่เป็นไรเลย
ไอ้เหี้ยผีมันทีโพสใส่
กูไปห้องหนึ่งแล้ว
โอ้โห ออกมาผ่านได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยตรงนี้แคบมาก
วิน
อะไร
เฮ้ยมันมันสั่นวะ
ไปยังไงอะ
โอ้ย
ไอ้จะตายกันสองสามต่อ เป็นเพราะเราเหยียบด้วยหรืออะไรป่ะ
ฮัลโหล
เออออมออมกูรู้แล้วมึงเหยียบเศษกระจก
ว่า ฮัลโหลมึง
ถ้าเหยียบเศษกระจกอ่ะ
เออมึงเหยียบเศษกระจกกูรู้แล้ว
ทำไมอะ
รู้แล้วรู้แล้วไอ้ออมมันเหยียบเศษกระจก ตรงพื้นพิเศษกระจกเว้ย
เศษกระจกเป็นไงอ่ะ
สีขาวๆเลยอะตรงพื้นเลยเว้ยมึงเหยียบเศษกระจกเว้ยมึงเลยตาย
นั่นดิ
อ๋อห้ามเหยียบเศษกระจกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้กูเห็นกูได้ยินเสียงเวลามึงเดินอยู่มันเป็นเศษกระจกเว้ย
อ๋อนี่นี่
ห้ามห้ามเหยียบอะไรที่มีเสียงอะอะ
อ๋อนี่อ่ะเศษกระจก
ใช่ใช่มึงเห็นขาวๆไหมตรงมึงตายอะ เนี่ยเนี่ยเศษกระจก
อ๋อนี่นี่เอง โหมึงเสร็จกระจกเชี่ยชิบหายเลย
อ่า นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ ก็ไปได้สิถ้าเหยียบเศษกระจก
อ่าโอเค อ่า
โอ้โห
มึงพยายามมองพื้นอะไรที่มีเสียงอะห้ามเหยียบให้กูเดาอะ
แบบแยงอะมึง กูต้องมาดูตูดมันด้วยอะ
แต่มันไม่ใช่แต่มันไม่ได้ใช้ตูดกินเรานะจำไว้
เฮ้ย
มึงนิ้วกู มึงนิ้วก้อยกูล็อก
เรียบร้อยอ๋อกระจกอ๋อมอ๋อมไอ้นี่มันเหยียบกระจกเนี่ยเล็กๆนะตรงพื้น
มึง สู้ๆนะเว้ยผ่านให้ได้
กูพยายามมองพื้นอยู่อ๋อมตรงไหนมีมีอีกไหมวะ
มีข้างในเนี่ย
เอาชิบหายแล้วกูเหยียบเหรอ
โอ้ย
ใช่ใช่เนี่ยเราเราเราตายกูจะมีเสียงเศษกระจกขึ้นมากูรู้แล้ว แม่งเศษกระจกแม่งเล็กมากเลยเว้ย
เออมันเป็นเศษเล็กๆเองนะ
ไปเรื่อยๆลองมองใส่กระจก
ใช่ใช่ออมตาดีช่วยมองหน่อยเฮ้ยถึงสะพานถึงสะพานแล้ว
ไปแล้วไปแล้วถึงสะพานแล้ว
เปลืองย่ออยู่กูกวนวิ่งมา มีอีกไหมอ๋อม
มาแล้วมาแล้วไอ้เบมายัง
ยัง ไหนวะซับ กูไม่เห็นใส่กระจกเลยนะเว้ย
มันมันมันอันนี้มันมันไม่มีแสงเว้ยมันไม่มีแสง
เศษกระจก
เออ
มันจะมีแสงขาวๆอ่ะเศษกระจกอ่ะ
นี่มึงอันนี้ต้องผ่านไปทีละคนป่ะหรือว่า
เอ้ยนี่อ๋อมตรงตรงประตูอะตรงประตูมันมีไอ้นี่ด้วยนะเอ้ยนี่ไง
เออ
เนี่ย
บีมมาแล้ว
เยมาแล้วเย
มันวาร์ปมาใช่ไหมบีม
อืมอืมเข้าแล้วเลย
โอ้แสดงว่าพวกกูผ่านมาเลย warp มา
อันนี้ประตูนี้เปิดไม่ได้
อ่า
ข้างบนหรือเปล่าเราต้องไปนู่นไงมันเป็นทางป่ะเห็นป่ะมึง มันให้เราเดินไปขึ้นข้างบน
ใช่ใช่ ไป
เฮ้ยผู้หญิง
เอา
อุ้ย
ต้องนำเลดี้
มึงไม่มีอะไรข้างนอกอ่ะมันมีแต่แมงกะพรุนยักษ์
เนี่ยที่มันจำแดกเรา
วัด
จริงไอ้เนี่ยสวยนะเว้ย มีแต่แมงกะพรุน
สวย
ไม่ไม่ไม่
คิดไงกับแมงกะพรุนแยกเขี้ยวใส่
<laughs>
<laughs> ตัวอะไรวะแยกตัวไหน
ก็คุณแยกเขี้ยวใส่
ว่าต้องหลบผีแล้วว่ะตรงเนี้ย
แวบ
นั่นดิ
หลบหลบอันนี้ต้องหลบผีให้กูเนี่ยมุดตรงนี้ไปคิดว่ามีผีละ อันนี้คือไม่รู้นะว่าต้องหลบยังไงนะนี่คือไม่รู้นะ
กูว่ามีผี เราก็ต้องไปแบบ ระมัดระวัง
ดูประตูเปิดได้ไหม ไม่ได้นะ
ไม่ได้
เนี่ยประตูนี้เปิดได้
อ้าว
อือหือ
อุ้ย
ฮะอุ้ยนี่คืออะไรโดนแดก ออกมาครบแล้วใช่ไหม
อืมวับ
ไอ้เหี้ยเปิดมาเลือดเลือดกูไหลเลยเมื่อกี้
<laughs>
ใช่เอ๋ก๊อกก๊อก โอ้อ้าว
ไอ้เหี้ย
โห นี่ก็ก็อี
<laughs> กูก๊อกก๊อกแม่งเปิดมา